สวัสดีค่ะ เข้าครัวบ้านฉันวันนี้เสนอเมนู หมูผัดซอสเกาหลีค่ะ มาเตรียมวัตถุดิบในการทำกันเลย สันคอหมูสไลด์ ซอสโคชูจัง พริกป่นเกาหลี ถ้าชอบเผ็ดมากใส่พริกขี้หนูเพิ่มก็ได้นะคะ กระเทียมสับหยาบ ซอสถั่วเหลืองเกาหลี น้ำมันงา พริกไทยดำป่น น้ำตาลทราย หัวหอมใหญ่ ต้นหอมซอย งาคั่ว เมื่อเตรียมวัตถุดิบครบแล้ว มาเริ่มหมักหมูกันเลยค่ะ สันคอหมูสไลด์ ซอสโคชูจัง ซอสถั่วเหลืองเกาหลี น้ำตาลทราย พริกป่นเกาหลี กระเทียมสับหยาบ พริกไทยป่น หอมหัวใหญ่ คลุกเคล้าให้เข้ากันพักไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบกำหนดแล้ว เตรียมผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันงาเพิ่มความหอม เมื่อกระทะร้อนแล้วใส่หมูหมักลงไปเลยค่ะ ตอนผัดเราควรจะใส่น้ำ ผัดจนกว่าหัวหอมจะนิ่ม เมื่อหัวหอมนิ่มแล้วตักเสิร์ฟได้เลย ตบท้ายด้วยการโรยต้นหอมและงาคั่วค่ะ เสร็จแล้ว